เพื่อนเพื่อนสดีจ้าสวัสดีสุขสุขคนะาจ้ะเสียงแหบแหบไม่ได้จ้าเพราะว่ามือนีครบสิบสี่หมื้อนะจ๊ะเพื่อนเพื่อนเพราะว่าหลังจากทีน้ำม,มาตรวจข้าวที่แล้วมันก็นยังมีเสือ่อยู่นะาจา้ะก,ก็เลยเป็นบางท่านนะคะบางคนก็นหาเหมือน,นะคะแต่ของหนามเองของสามเมืองสีหูซื้อกว่าจะดนนะคะน้ำก็เลยจะมาเทศอีกทั่หนึงเพราะว่าขาต้องมาลบประวัติอยู่หนีนะคะเพราะว่า นำเพื่อนมาตรวจเราเป็น p o s i t เนะอจากนำกลับมาตรวจอีกหลังจากดูแลตัวเองอยู่บ้านนะอจากเนาะขึ้นนำโพดไปข้าวทีแล้วเราจะดื่มน้ำอุ่นได้ลายจากเพื่อนใบไมิยาหยังนะคะอยู่หนี่แล้วก็จะมาตรวจอีกที่โรประวัติออกจากบ้างว่าจะเป็นลรคเนือจากมือนี้เพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุกสุกเนานะจานะ๊ะเนาะสวัสดีอีกรอบนะคะมือนี้เป็นวันที่ สินะคะเพื่อนๆถนาไใข้อมูลพี่กับขอโถดด้วยจ้าวสีห่องถามแฟนอย่ารอดจมจ้าหลังจากทีน้ำกลับมาเนจานกักตัวสิบสี่วันนะคะเพื่อนๆน้ำก็จะไปตรวจอไปเทสอาทีเคเนจ้าเป็นอแบบเชนเนลเทสนะคะเพื่อจะไปลบข้อมูลอประวัติการป่วยนะจะาพระว่าน้ำกลับมาจากเมืองไทยน้ำ ่วยเนาะจ้าเนาะติดโควิดมาจากบาทนะคะอันนี้เป็นเซอรรี่งามแห่งจากเพื่อนๆล้วก็นามกะจะพาพเพื่อนๆมาหลุนน้ำกันนะจ๊ะว่าผลตรวจออกมาจะเป็นยังไงเนาะจ้กแต่จะเอาคลิปนี้ไปร่วมกันกับที่นามไปตรวจโควิดล้ะก็จะมีไอเมสิ่งปีนี้นามปลูกพักขึ้นเร็วนะคะเพื่อนๆตามมืองเบิ่งในคลิปจ้ะอีกบ่ดนก็จะได้กินไตต้นเราจะเพื่อนๆนี่จ้ะแต่ว่า ปีนี้นะคะหนามมะหูวก็จะเลื้อหอดนามบอ่อนะคะเพราะว่าช่วงที่เพื่อนอสีสวยอยู่จังสีนะคะก็จะมีอ่าพวกนกเนาะคะ่ะเพื่อนจะกินก้อนจะคล้องสวนทุกปีจ้กเพื่อนๆแต่ว่านามก็เอามาฝากเพื่อนๆน,น,นะจ้ะเนาะมาจากเพื่อนๆมาสัมผัสนะคะตามจริงนามเคยเอาเมาเล็ดกับบ้านนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่านามเพาะบปกนหรือว่าจากไหนานามมะหูนะคะ พอปีใรกับบ่ขื้นจะเตือจะ้ะยูนี่มีแห้งนะคะเพื่อนๆปีนี้เดี๋ยวจะล่องทะเลกรับเนาะคะ่ะทุกสิ่งทุกอย่างแบบปกติแล้วนะคะกะน่าจะเอาล่องเอากลับอีกเนาะจะเพื่อนๆื่อนเพื่อนถึงจะออกมาในน้อยกับผู่สใจนะคะเพราะว่าปรามานนันที่เอ่อถามจำบอ๊อบพิดใต้เซนครับเพื่เก็บเก็บฟรันซเซส <Yo. S 1> เอ้ยเออมมิ้นสามเหมือนะคะห้อยเถ้าอักเซน หอมนมรีมันตีน่สิบเก่าด้วยจ้ะเพื่อนๆประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่าปกติแล้วน้ำปูกน่ะมันจะขืนซาแห้งนะคะบางปีนี่แบบแถบจะบกขืนเลยจ้ะอันนี้เป็นพักบุ่งด้วยจ้ะแล้วกับพตรวจมือน,นีออกมาก,ก็คือผ่านแล้วนะคะน้ำไปลบข้อมูลแล้วเรียบร้อยจ้จะก็คืออ่าเหมือนทางอ่าสาธารณสุขเนาะจ้ะเนาะเพื่นบอกนะคะกักตัว ประมาณแล้วแต่คนเด้อจ้ะโดย่วนตัวข้องน้มนี่เจ็บมือไปตรวจก็ยังมีอยู่นะคะสิ 13, บสามวันที่อ่าวันที่สิบแปดมือว่านี่นม้มตรวจเองเนาะจ้ะแต่นม้มพระท่านเด,ดไปอ่าในโซนอ่าตรวจนะคะน้มตรวจเองอยู่บ้านกะก็บมีเสือแหละนะคะแต่น้มล่อไปอกีกหอดมือนี้น้มก็เลิกไปตรวจจ้ะอันนี้น้ำฮดจะฮดน้มเนานะจ้ะเพราะว่ายางมะเบืองจ้ะว่าเป็นแท่งอ่า ตอนออกมานามก็เลยหดนามก็เลยผ้าเปืือบๆมาหลุนพักไทยน้ำกันจ้ะปีนี้ขอให้ได้กินพักแบบสมบูรณ์แบบในเด้อพี่น้องเออือปลูกพักจะเป็นยากจ้ะขั่วกระโปรงเลยนะคะแต่ว่าตัวนะ่ะเป็นตัวดอยนะจากบอมินตัวไทยนะคะนี่จ้ะพเพลนแท่งนอหลายอยู่นะคะตามจริงอะ่ะสองหมื่นสามหมื่นนามจังหดนามนะคะ แม่นามเพื่อนบอกนะคะว่าเวลาอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนอกจาะเวลาวานพักนะกบดินลวกาโฮสหนามให้เพื่อนเปียกๆเลยจะพักนะจะเกิดดีแม่เพื่อนวานนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับแล้วกามาดีใจน้ำนามเลยจะผ่านแล้วนะคะ